สวัสดีเจ้า วันนี้พาลงทุ่งอีกเช่นเคยนะเจ้าเนาะ วันนี้มาอีกสวนหนึ่งนะ แปลงนี้ตะกี้ปีที่แล้วแพงเคยมาเก็บผักสีเสียดนะเจ้าก็เลยเข้ามาดูพอว่ามันจะมีหรือเปล่านะ นี่พี่น้อง กำลังต้นอ่อนเลยเจ้าเนี่ย ป่วยกันบ่ นี่ป่วยนะเจ้า โอ้ยเสียดาย นี่ใจนี่นี่ผักหอมแดง นี่บนนี่ นี่กินได้ละ นี่ก็เป็น ว่าเนี่ย มันกำลังออกจากพี่น้อง ข้างล่างเนี่ยนี่ต้นใหญ่นี่ต้น ใหญ่เหมือนกัน ได้เลยเจ้าเคาะข้างคะน้านี่เจ้าข้างบนนี่เนาะ นี่ โอ้นี่ต้นใหญ่ เนาะ แต่ตานะเจ้าเนาะตาไผตามันเด้อปลูกมา ข้างบนนี่ต้นใหญ่เจ้า นี่เจ้า ฮู้ เบอร์นี่ ต้นกำลังหน่อย โอ้ยเสียดายนะเลย
ครับนี่ครับ
มีปลา มีเขียดมียังอยู่คืน ได้บ่แม่ ลอยกันบ่ให้
ถ้านี่เขาเป็นม่วงเนาะ จะมาจะเป็นต้นสีม่วง จะพี่น้องเอ้ย ในกล้องหัวเห็นหรือเปล่าแต่ไปเห็นหลายต้นมาก แต่ว่าต้นมันบอกว่าใหญ่เนาะ โอ้ ใช่ป่ะเนี่ย ต้องแยกพอดีๆเจ้าเนาะเดี๋ยวไปเก็บเอาหญ้าที่มันกินบ่ได้มา เนี่ย
ไปพุ่นเอาบ่
นี่เฟยตอนนี้ก็หลายเฟยพอบนคะน้าเฟย
เก็บไปยังดิ
เข้านี่แหละ เนี่ย ต้องคัดมันต้นหน่อย โอ้ย เป็นแผ่นเป็นแผ่น เขาขบุกเขาทากบ่จิ้ว มันต้นน้อยอยู่มันยังแต่ได้นักเถี่ย
ฟางให้พอจะได้เอา
ว่าม่วน
แห้งจะมี
ว่าม่วนว่าชื่นไป
คือคำว่าหลายก็มีนะเจ้าแต่ว่ามันต้นน้อยนะ เบี้ยมันน้อยเจ้านี่
ม่วนว่าชื่น
ถ่ายเรียวๆเลยได้อยู่
โอ้
ตั้งใจจะหาแค่พอแกงนะเจ้า
เอาไปตู้ก็ยัง
จะเอากอฝากอัน
แล้ว
พ่อเปิ้นเนาะ เพกลับบ้าน นี่ เอามีดจิ้มหาวันนี้จะเวลาล้างทำความสะอาดมันง่ายดิ เป็นหญ้า
ครับ
ใจก็แน่ นี่มันใจ แกงใส่ก็ จิ้นมือมา แกงใส่จิ้นแกงใส่ปลากันล้ำเจ้า
มีคนอื่นชอบทักทิม
ก็ตากแคบก็ดองนี่ก็จะมีเขียดอยู่ในเลยเนาะ
นี่ก็
มีก็เขียด แต่ก่อนแต่เจอแล้วไปขุดเอามันเขียดไปอยู่ในนี่
เช่นไปง้างเป็นภาพเป็นภาพหนึ่ง โอ้โห จะลอยจะลอย
ต้นน้อยเนาะน้อยหลาย
คุณสอนนะ โอ้โหเนี่ยจะเอานา ต่อเอาเนี่ยมือ เที่ยงโทรทัศน์มองที่มันสอน เต้นสอนหน่อย เต้นเด็กที่เราหนุ่มได้
ยอมมันกะ
ครั้งแรกในชีวิต มาเก็บผักตัวนี้
ฮะ
ติ
ได้เก็บกันเสียกะ
ก็
บ้านหุ่นนี้เอาออก
แต่มันอยู่ไกล
ประเภทพักนี่เขาไปชอบมันได้หรอ
เยอะแยะ ตัวกรีดยางนี่ตัวเอาไปหมดนี่ เออดีเอาเฮ้ยมาเอาซ่ามาพอแล้วพอแม่ได้นี่
ต้องคัดนะเจ้านะถ้าเป็นอันนี้มันส้มนะคนปกินกันนะเจ้า แต่ถ้าเกิดคนพอช่างนะตามทุ่งนาตามแบบนี้มันจะมีผักที่มันกินได้หลายชนิดอยู่นะเจ้า ที่ผักนึ่งผักหยางนะเพิ่นก็จะหากันแบบนี้ แต่นี่แพงจะเก็บเฉพาะผักชนิดเดียวคือผักสีเสียดนะเจ้าอันนี้จะเอาไปแกงนะ ช่วงนี้ก็ราคาเป็นดีนะเจ้า ราคาถือว่าดีแล้วแหละมันจะมีสองสีสามสีเนาะมันจะมีสีม่วง อันนี้สีแดงนะแล้วก็อันนั้นก็สีเขียวนะถ้าความคำนิยมเป็นที่คือสีเขียวเจ้า แต่มุ้งนี่ถ้าจะเป็นสีแดงเป็นส่วนใหญ่
ใหญ่เนาะ
ฝนตก
แม่จะน้ำ
อู้สาอู้สามืดเดือนนี่ก็ยังบ่หาย
มาหายอู้นี่นะเออพูด
อืม
ผ่านไป3 วันแล้วเจ้า วันนี้ก็ได้เวลากอบเข้าแล้วเจ้า มาในห้องกอบเข้านะเจ้าเนาะ นี่หรือว่ากองข้าวนี่แหละ ที่อื่นตั้งในห้องจะได้ก็คอมเมนต์มาหากันนะเจ้า มาเริ่มกันละเนาะ3 วันแล้วเข้าเริ่มแห้งแล้วเจ้า ช่วยกันมัด แดดสูงหอนนะ กองไว้ข้างบนแหละเดี๋ยวตาเจอมันแปลงไปคุยละ โอ้ย เอาแล้วได้แม่ดองพ่อดองมาช่วยเจ้า บ่ใส่หมวกกันแม่ เอาหมวกแพงบ่ เขาก็แห้งเนาะ
อืม แต่ตัวเอ็มร้อยหันในตู้หันมีมก็
30 กว่าปีแล้ว
ฮะ
30 ปลายปีแล้วบ่ได้ทำนา
นะ อยู่พุ่นบ่เฮ็ดเด้ ไม่เฮ็ดอยู่ไทย
ถ้าเจองานก็ทำงาน
โอ้ย
ว่ามันได้ตัว ลูกว่าผมดีแขนผมดี
ข้างเดียว เบา
อาจารย์ก็ได้
จนสักกันเลย
เออไปยังลูก เอาเข้าในเลยก็ได้
ช่วยกันนะเจ้า ทุกคนช่วยกันยกเว้นฉันอีก
ยืนสั่งอีกเด้อ
ของแบบนี้โอ้ ครับใส่ของเลย
กับข้าวเจ้า อันนี้ลาวเป็นก๊อบแบบนี้จะก็เฟย วันนี้เขาจะก๊อบข้าวแบบลาวนะเจ้า นี่มันจะแตกต่างจากบ้านแพงอยู่นะเจ้าเนาะมันจะกองใหญ่กว่า เอามาลองกัน ข้างในของกองข้าวนะเจ้า เป็นการกองข้าวแบบประเทศลาวนะเจ้าเนาะ วันนี้ น้องสาวพาทำแบบนี้เจ้า ช่วยกันเจ้า วันนี้ดีพี่น้องมาช่วยกันนักเจ้า
เปิดน้ำต่อคนนั้นมาเอาน้ำของคนเข้า ก็เริ่มไว้หนา ไว้หนาก่อน ถ้าอันนี้ผมเอาไปใต้เข้าจะเนอะเอาย้อนดองตอนเนอะไอ้ มาฟอกไปย้อนจะไปเอาใส่จะเนอะ มันนั่นแก่น้ำ เข้ามาเอาไปใส่ที่ใต้
ไผ่
ดวงรัด
อ๋อ
มองเขาไปหนูไปเคลียร์เนี่ยมันแห้งเนี่ยแพง
อันนี้เดี๋ยวไฟจะเอาตาข้างบนมัน เป็นยังไง
ไป2 วันก็2 วันไป3 วันก็3 วัน
ทำไปเรื่อยๆเจ้า ตัวนี้ได้ประมาณแค่นี้ มันจะแปลกตาสำหรับแพงหน่อยนะจ๊ะน้องเพราะใต้มันจะใหญ่ แต่ก็ยังบ่สูงแต่นะเจ้า
นั่นก็บอกพออันบอกตะเกียนว่าเอาหันปลายมันออกห่างกันเลยแล้วก็ถึงกลางเขาได้เอาอัน ผูกเข้า
ใจใช้ที่เปิ่นวาง
เอาใส่ใจมัน
เปิ่นจะวางติดกันติดแล้วก็เปิ่นก็จะวางแคบอีกแล้วก็วางใหม่ครับ มันแล้วแต่ คนแล้วแต่
กองอันเนี้ยมันเปียกกลาง
เปียกหมด
เปียกตรงกลางถ้าฝนหนักๆนะ
อยู่บ้านเฮ็ดกองมูลหมดแหละกองพระธาตุทั้งหมดแหละ
จอมมัดจอมวนถ้าอีก
นั่นแหละ